เดซี่อีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ อันนี้ต้นมณีมณีล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้เป็นสีแดงนะคะ ไม่ใช่ตัวแผงนะคะ ต้นนี้แม่เขาสวยมากเลยนะคะ เผอิญว่าล้มจอมแม่เขา ยังไม่ฟื้นเลยนะคะ มณีล้อมเพชรสีแดงนะคะ ด่างนะคะ ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ แต่เขาจะออกชมพูออกแดง มีส้มด้วยนะคะ คุณผู้ชม ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งเช่นกัน สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งเช่นกันค่ะ ต้นนี้ก็มณีล้อมเพชรนะคะ แต่เป็นตัวแผงนะคะ ต้นนี้ใบใบเขาจะออกอ้วนๆนะคะ คุณผู้ชม แม่เขาจะออกม่วงๆหน่อยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเขาก็สวยนะคะ เนี่ยเขาด่างนะคะ ต้นนี้สามร้อย สามร้อยรวมส่งให้เลยนะคะ สามร้อยรวมส่งให้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็ด่างสวยนะคะ คุณผู้ชม สามร้อยรวมส่งมณีล้อมเพชรนะคะ นี้จะเป็นมณีล้อมเพชรสีแดงนะคะ ด่างนิดหน่อยนะคะ แต่เป็นสีแดงนะคะ ไม่ใช่ตัวแผงนะคะ ต้นนี้สองร้อยรวมส่งนะคะ คุณผู้ชม มณีล้อมเพชรค่ะ นี้มณีล้อมเพชรแผงนะคะ ด่างแดงนะคะ ด่างแดงชมพูนะคะ สี่ร้อยรวมส่งให้เลยนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ตอนนี้เกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดค่ะ สองร้อยรวมส่งค่ะ ตอนนี้มณีล้อมเพชรแผงนะคะ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ หน้าชมพูนะคะ ออกแผงแดงชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ขายอยู่ หกร้อยเก้าสิบ รวมส่งให้นะคะ ต้นโตแล้วอยู่กระถางหกนะคะ รับรองว่าสวยแน่นอนค่ะ หกร้อยเก้าสิบ รวมส่งค่ะ ต้นนี้ก็มณีล้อมเพชรแผงนะคะ หน้าออกชมพูบานเย็นเลยนะคะ เขากัดชมพูบานเย็นเลยนะคะ ต้นนี้ สี่ร้อยหกสิบ รวมส่ง สี่ร้อยหกสิบ รวมส่งนะคะ รับรองสวยค่ะ ต้นนี้มณีมรกตนะคะ ออกด่างเหลืองด่างชมพูนะคะ มณีมรกตนะคะ ไม้ของอาจารย์ปอนะคะ ทรงใบกลมนะคะ ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ ส่วนต้นนี้รัตนารุ่งโรจน์นะคะ รัตนารุ่งโรจน์นะคะ ออกชมพูนะคะ ออกชมพูแล้วเหลืองนะคะ คุณผู้ชม ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งให้เช่นกันนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ เกาะเกร็ดต้นนี้ออกด่างเหลืองนะคะ เกาะเกร็ดต้นนี้ออกด่างเหลืองเลยนะคะ ออกด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้ สี่ร้อยหกสิบ รวมส่งค่ะ วันนี้ก็ ขอจบ การไลฟ์เพียงเท่านี้ท่านใดสนใจ inbox มาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง ห้า แปด สอง สี่ นะคะ คุณผู้ชม มีปลายทางบวกเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทนะคะ สนใจนะคะ inbox มาได้โทรมาได้ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง ห้า แปด สอง สี่ นะคะ คุณผู้ชมวันนี้สวัสดีค่ะ